เป็นผู้หญิงไทยตามที่เราคาดการณ์เอาไว้
เซ็กซี่น่ารักเป็นสไตล์ไหน
เราว่าต้องผู้หญิงน่ารักน่ารัก
เออเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าคู่รักของคุณแซคเขาคนนั้นคือใคร
เป็นหญิงสองชายหนึ่งนะฮะไม่รู้ว่ามีที่พวกคุณวิเคราะห์ไว้บ้างหรือเปล่าแต่ตอนนี้ต้องเขียนคำตอบแล้วฮะ
พอแล้วเอาเวลาไปซ้อมคอนเสิร์ตเจ็ดเซียน น้องจะตกให้นะ
ขอดูคำตอบฮะ อ้าว
อุ้ยตอบไม่เหมือนกันคุณก๊อฟกับคุณก๊อตจินะคะบอกว่าเป็นคุณฟ้านะคะคุณหน่องกับคุณพัดบอกว่าเป็นคุณตั๊กไม่มีใครคิดว่าเขาน่าจะชอบเพศเดียวกันอย่าง
ไม่แต่คุณฟานเปิดมาพวกคุณฟานหน้ามั่นใจสุดเลยนะ
อ่ะที่เลือกคุณฟ้าเพราะว่า
เพราะว่าที่จริงอ่ะเล็งคุณฟ้าไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าน่าจะเป็นแฟนของคุณแซคอืมแต่ว่าพอเปิดพวกมาคุณตั๊กกับคุณฟานจริงๆมีความไขว้เขวไขว้เขวว่าอยากจะจีบคุณตั๊กนั่นแหละเป็นแฟนของผมเองครับ
เราชอบสาวใหญ่เหมือนกันเหรอ
อ๋อคนละไขว้เขวคนละไขว้เขวคนละไขว้เขวอ๋อโอเค
ผมอะรู้สึกว่าเป็นคุณตั๊กเพราะว่า ตอนที่คุณแซคเขาเต้นเปิดตัวเขาเต้นแบบเป็นสายแบบน่าจะเป็นสายฮาสนุกสนุกอะแล้ว character คุณตั๊กเขาน่าจะเป็นแบบ บ้าๆบอๆอะ
สนุกสนานสนุกสนาน
ขออภัยนะฮะ
แต่นี่รุ่นใหญ่นะ
ใช่ไงผมคิดว่าแบบเขาน่าจะชอบคนอายุเยอะกว่า
อ่า
ตอบมาแล้วคู่ของคุณแซคคือใครคู่ไหน
ใช่เลย
I've always liked really short and smart girls, and my fiance is Fa.
Yeah!
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณฟ้าแนะนำตัวก่อนเลยฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปราภัสราขันศรี ชื่อเล่นชื่อฟ้า อายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นบล็อกเกอร์ค่ะ
อ๋อ อายุเท่ากัน Where are you from, Zach?
I'm from America.
Oh, America. How did you two meet?
Tinder.
โทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์อยู่ไหน
Tinder มันเป็นยังไง
เป็นยังไง
ไม่เคยใช้แต่ว่าเคยได้ยิน
เพื่อนเล่าให้ฟังมาอีกที
แต่รู้ว่ามันเลิศ
อ๋อเหรอเล่น
เออ
Tinder
ใช่ค่ะ
แล้วก็เจอกันเออ
คุณเล่นตอนอยู่เมืองไทยเหรอ
ใช่ตอนนั้นเขามาเที่ยวเมืองไทยเมื่อสองปีที่แล้ว ก็ match กันที่ทาง Tinder แล้วก็เจอกัน แต่ว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกัน
อือ
เพราะว่าเขาไปเรียนต่อที่ยุโรป
อืม อืม
ใช่แล้วก็พออีกหนึ่งปีกลับมาเขามาเที่ยวสงกรานต์ที่เชียงใหม่ เขาก็ส่ง message มาหาเรา ว่าจะมาเที่ยวนะมาเจอกันหน่อย แล้วอยู่ดีๆเขาก็ขอเราเป็นแฟน ตอนที่เขามาเที่ยวสงกรานต์ที่
อืม
อืมครั้งที่สองที่เจอกันเท่านั้นเอง
เชียงใหม่ ใช่ใช่การเป็นแฟนกับเขาอ่ะมันต้องบินไปหาเขาที่ยุโรป เพราะว่าเขาเรียนอยู่ที่ยุโรป
อ๋อ
แล้วเขาก็ให้ข้อเสนอมาว่า ถ้างั้นบินไปแล้วลองคบกันดูสามเดือน
อู้เหมือนไปทดลองคบ
อุ้ย
คุณบินไปยุโรป
กันเหรอฮะ
เออเราเป็นหญิงไทยเราคงไม่ไป
ใช่
ไปค่ะ
อ้าว
ปฏิโท
เออ
สามเดือนเขาก็พาเที่ยวทั่วยุโรปเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พออยู่ด้วยกันทุกวันน่ะมันเหมือนแบบเขาทำอะไรที่พิเศษพิเศษให้เราแบบมากขึ้นมากขึ้นทุกวันเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบแพ้ใจ
Those are
อะไรอะทำอะไรกันอะ
pocket. It's in my pocket. Do I need to put this in?
อ๋อ
ก็คือหลังจากนั้นสามเดือนน่ะเขาขอเราแต่งงาน
อ๋อ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วถอดไว้อ๋อเมื่อกี้คือต้องหลอกคนต้องหลอกไม่ให้รู้
ใช่
เขาขอเราแต่งงานแล้ว
อ๋อ
ตอนตอนนี้ยังไม่ได้แต่งค่ะรอวีซ่าคู่หมั้นอเมริกาจะไปแต่งใช่จะไปแต่งที่อเมริกา
เออ engage อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาแต่งที่ไทย
Why so fast uh, make her marry?
Um, you know, sometimes you just know. And I just knew, um, I knew the first time I left Thailand, but when I came back, I knew I had to act fast before someone else stole her.
อือหือ
And
อืม
I just knew.
อืมเขาก็เลยอยู่ด้วยกันมาอ้าววันนี้มาถึงวันนี้แล้วมีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้าง Do you have uh, anything to tell her?
So you are by far the most kind-hearted, smartest, and most beautiful girl I have ever been with, and I love you.
Thank you. I love you too.
And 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 in, in Northern Thai, because you like it when I say it, I hug Nong Nu Kap.
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะคุณบอกอะไรเขาบ้างงั้น
Thank you for everything. You are the best of me. I love you.
เอ
I love you too.
อโชว์หวานโชว์สวีทหน่อยโชว์สวีทหน่อย Thank you so much ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่อยากมารายการนี้ตรงนี้
มันเกินไปป่ะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวีเซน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 ทีวี.